ไม่สามารถมาวัดได้ ไม่สามารถมาทำบุญได้ ไม่สามารถมาประพฤติธรรมที่นี่ได้ตาก็กับพี่อ้วนแล้วก็คณะก็คุยกัน ก็เลยอยากจะมาปรึกษาพระอาจารย์ แล้วก็กราบนิมนต์พระอาจารย์จะเป็นไปได้ไหมคะ ถ้าพระอาจารย์อาจจะมีเวลาให้ลูกศิษย์ประมาณช่วงหนึ่งของวัน เพื่อแสดงธรรม เพื่อให้เขาได้ประพฤติธรรมพร้อมกับพระอาจารย์ แล้วเขาก็สามารถที่จะจาคะได้อยู่ทางบ้านอะไรประมาณนี้ค่ะ พระอาจารย์พิจารณา
ก็ได้นะ กระทำให้ติดต่อต่อเนื่องสม่ำเสมอ คือสมจริยายะ ปฏิจจสมุปบาทไปไหนนอก เอา หนังสือสาธยายก็ได้ พวกเราไปออกจากสมาธิกันมา เนี่ยถ้าเรามาดูผังจิตมโนวิญญาณเพราะจะ เอ่อ มันจะเห็นซึ่งสังคตะกับอสังคตะชัดเจน นะ เราจะได้ฉลาด เป็นผู้ฉลาดในธาตุ สองธาตุที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยอสังคตาธาตุชื่อแทนมีอะไรบ้างเนี่ย นิพพานธาตุยา นะอนุตตรังสันติวรปทัง อมตังหรืออมตะ นะคือไม่ตายนิพพานัง นิพพานังก็เป็นชื่อแทนนิพพาน หรือนิพพานธาตุยาเป็นธาตุที่ดับเย็น สิ่งที่มันดับเย็นก็คือ ฉันทะมันดับไป ความพอใจมันดับไปดับละเอียดที่สุดถึงหมดความพอใจในวิญญาณ หมดความพอใจในธรรมธาตุที่ละเอียดที่สุดก็ ไม่มีอะไรจะพอใจละในสังคตะทั้งหมด นะ องค์ก็เลยบอกว่า ทุกใดๆในโลกนี้ทุกทั้งหมดนั้น มีเพราะฉันทะเป็นมูลมีเพราะฉันทะเป็นเหตุเพราะว่าฉันทะเป็นมูลเหตุของความทุกข์ พูดด้วยคำเดียวก็ได้ บอกว่านันทิเป็นมูลของความทุกข์ก็ได้ ก็จะมีในพระสูตรที่ตรัสเรื่องของนันทิเป็นมูลของความทุกข์และถ้า นันทินิรุชติคืออันตรธาน ไม่มีทุกข์ไม่มีกองทุกข์เพราะเราไม่มีความยึดในอะไรเลย ไม่มีความเพลินในอะไรเลย นักปฏิบัติทำทำกันไปแล้วก็จะไป ติดสะดุดกันอยู่ก็คือเรื่องจิต เรื่องมโนเรื่องวิญญาณนี่แหละ นักปฏิบัติบางคนก็ยังคิดว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิด ไปเข้ากับ ความเห็นของปริพาชกอีก ปริพาชกเขาบอกว่าวิญญาณเนี่ย เที่ยงแท้ ตั้งอยู่อย่างมั่นคงไม่แปรผัน เพราะเขาคิดว่าวิญญาณเนี่ยเป็นผู้แล่นไปท่องเที่ยวไป ดังนั้นพระองค์ก็เลยต้องมีการ อธิบายเรื่องจิตมโนวิญญาณเนี่ยค่อนข้างเยอะ และเมื่อพระองค์เนี่ยทรงยืนยันว่า จิตตังภาเวยังสังคตะเมตัง จิตนี้เป็นสังคตะ ดังนั้นถ้าจิตเป็นสังคตะแล้วจิตเป็นอสังคตะได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่าสังคตะคือเกิดปรากฏ อสังคตะคือเกิดไม่ปรากฏ เมื่อสิ่งหนึ่งเป็นเกิดปรากฏสิ่งหนึ่งอีกสิ่งเดียวกันจะเป็นเกิดไม่ปรากฏได้ไงมันตรงกันข้ามกัน นะ เมื่อจิตเป็นสังคตะนั่นแสดงว่าจิตเป็นสิ่งที่เกิดปรากฏเสื่อมปรากฏ สิ่งที่เกิดที่เสื่อมผู้เจ้าให้ทิ้งไหม ทิ้ง เพราะถ้าเราไม่ทิ้งเราก็ต้องเกิดเสื่อมไปเรื่อยๆ ไม่จบ เนี่ย จิตนี้เป็นสังคตะและด้วยความที่จิตเนี่ยมันมีความอะไรผุดพองประภัสสรประภัสละมิทังมันมีความประภัสสรเราก็เลยถูกจิตเนี่ยหลอกมาตลอดกาลยาวนาน ท่านจึงบอกว่าราตรียาวนานหนอท่านผู้เจริญกูนี้ถูกจิตชั่วผู้คดโกงล่อลวงเพราะมันประภัสสรไงเราเลยไปหลงกับความประภัสสรเราก็คิดว่าจิตนี้เป็นของเราตลอดสังสารวัฏโลกทั้งหมดยึดถือซึ่งจิตหมดเลยว่าจิตนี้เป็นเรายืนยันถึงสิ่งที่เรียกว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างอีกว่าดวงหนึ่งเกิดดวงหนึ่งดับตลอด รัตติยาจะแปลว่ากลางคืนบ้างทิวะสัสสะจะกลางวันบ้างอัญญะเทวะอุปชติอัญญะเทวะแปลว่าอื่น อุปัชติแปลว่าเกิดอื่นเกิดอันยังก็แปลว่าอื่นนิรุชติแปลว่าดับอื่นเกิดอื่นดับดูให้ดีผู้เจ้าก็แยบคายนะไม่เอาจิตเป็นเราก็เป็นอื่นอื่นอีกอะ ดวงอื่นเกิดดวงอื่นดับดวงอื่นเกิดดวงอื่นดับอยู่ตลอดดังนั้นกลางวันกลางคืนไม่เกี่ยวเลยเพราะมันแค่ โลกหมุนน่ะจะกลางคืนกลางวันก็ตามจิตก็เกิดดับตลอดของมัน มันไม่ได้สนใจว่ากลางคืนกลางวัน นี่ธรรมชาติมันดังนั้นมันเป็นสังคตะปฏิบัติแล้วไม่ใช่ได้จิตที่ขาวสะอาดหรือผ่องใสมาคลองนะจิตต้องทิ้งทั้งหมดดังนั้นอาการรู้แจ้งของเราณวันนี้จะต้องไม่มีในนิพพานอาการรู้แจ้งของเราณวันนี้เป็นของปลอมมันเป็นอาการรู้แจ้งได้แค่รูปรู้แจ้งได้แค่เวทนารู้แจ้งสัญญารู้แจ้งสังขารมันรู้แจ้งนิพพานไม่ได้พระองค์จึงเรียกว่าอนิทัสสนังที่ที่วิญญาณรู้แจ้งไม่ได้วิญญาณังอนิทัสสนังที่ที่วิญญาณเนี่ยรู้แจ้งไม่ได้ อันนั้นน่ะคือที่สุดของทุกข์ถ้าที่ใดวิญญาณรู้แจ้งได้เนี่ยยังไม่สุดอันนี้เขาก็จะแปลพาร์ทไปเลยว่า สิ่งสิ่งหนึ่งที่บุคคลพึงรู้แจ้งจริงๆพระเจ้าที่พูดอ่ะท่านพูดว่าที่ที่วิญญาณรู้แจ้งไม่ได้เขาก็เฮ้ยมันต้องมีที่หนึ่งอะนะแปลพาร์ทไปว่าที่ที่หนึ่ง นะอ่าอันนั้นเวลาเราไปหาคำพระเจ้าจึงหาคำว่าที่ที่หนึ่งไม่เจอจะเจอแต่ว่าวิญญาณรู้แจ้งไม่ได้ณที่นั้นเนี่ยไม่มีดินน้ำไฟลมไม่มีความกว้างยาวเล็กสั้นใหญ่งามไม่งามไม่อาจบอกมิติความกว้างความยาวความเล็กความใหญ่ความงามไม่งามได้เลย นี่ก็เป็นภาพรวมของ การที่เราจะเป็นผู้ฉลาดในธาตุสังคตะกับอสังคตะสังคตธรรมอสังคตธรรมดังนั้นคำว่าธรรมะ เหมือนกันแต่คุณสมบัติตรงข้ามกันไม่ใช่เป็นสิ่งเดียวกัน วันนี้ฝากข้อธรรมไว้เท่านี้ก่อนเอาแบบน้อยๆง่ายๆช้าๆชัดๆชัดอันเดียวก็นิพพานได้แล้วนะอืม พื้นที่ วัดเรามีจำกัดแล้วเรา ต้องเว้นระยะห่างก็เลย มา นั่งสนทนาธรรมกันตรงนี้เนาะ อืมอ่า เดี๋ยวเอาโต๊ะไว้ก่อน อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวนะถามถามรอแป๊บนึง อืม อ้าวเอาขึ้นมาอ่ะสลับมั่งจ้าทางนี้มั่ง อ่ะ
สมัครเป็นเพื่อนกันไว้ กดติดตามกันไว้ครับ นำโทรศัพท์สแกนได้ตรงสแกน คิว อาร์ Code เลยนะครับ หรือถ้าไม่สะดวกจะทำไม่คล่อง ก็ให้น้องๆทีมงานช่วยได้ขวามือครับ